ได้พูดถึง นักธุรกิจนะระดับพันล้านคนหนึ่ง ที่พูดว่าเนี่ย การลงทุนที่ดีที่สุด อย่างหนึ่งของชีวิต ก็คือการอ่านหนังสือนะ นักธุรกิจคนนี้ก็ชื่อมาร์คคิวบัน เรียกว่า ร่ำรวยมากนะจากการลงทุน ในกิจการต่างๆ มีเงินเป็นระดับพันล้านนะถ้าเป็นเมืองไทยก็ สองหมื่น กว่าล้านนะ แล้วเขาเขาให้คุณค่า กับการอ่านหนังสือมากนะ อ่านหนังสือวันละสามชั่วโมงนะ น้อยกว่าวอร์เรน บัฟเฟตต์นะ วอร์เรน บัฟเฟตต์นี่อ่านวันละ ห้าหก ชั่วโมง แต่ที่เขาพูดนี่น่าสนใจนะที่ว่าเนี่ย การลงทุนที่ดีที่สุด อย่างหนึ่งของชีวิตก็คือการอ่านหนังสือ แต่ที่จริงแล้วเนี่ยมันยังไม่ถูกต้องทีเดียวนะ ถ้าพูดให้ถูกก็คือว่าการลงทุนที่ดีที่สุดของชีวิตเนี่ยก็คือ การเจริญสติ เพราะอะไรนะ เพราะว่ามันให้ประโยชน์ ให้คุณค่า มากมายนะยิ่งกว่าการอ่านหนังสือ จริงอยู่นะการอ่านหนังสือนี่ก็ ทำให้เรามีความรู้มาก เปิดโลก ให้กับเราทำให้หูตากว้างไกล แต่ว่าไอ้ความรู้ที่ได้จากการอ่านหนังสือเนี่ย จำนวนมากนี่ รู้ก็จริงนะแต่ว่าไม่ได้ใช้ ไม่ได้ใช้ อ่านมากมายนะ แต่ว่า เอามาใช้ประโยชน์ไม่ได้ หรือไม่ได้ไม่สามารถมาใช้ให้เกิดผล ส่วนหนึ่งก็เพราะว่า อ่านแล้วก็ลืมนะ มันก็ไม่ต่างจาก วิชาที่เราเรียนในโรงเรียนมหาวิทยาลัยนะ เราเรียนมาเยอะเลยนะ ตั้งแต่เล็กจนโต แต่ว่าที่เรา จำได้เนี่ยแล้วก็มาใช้จริงๆเนี่ยมันมี ไม่รู้ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่า คนที่เรียนภาษาอังกฤษนะเรียนมาตั้งแต่ชั้นป หนึ่ง นะจน จบมัธยมนะม หก หรือมศห้าก็แล้วแต่ จำนวนมากเลยนะไม่ได้ใช้ ความรู้ที่ได้เรียนมาเลยภาษาอังกฤษ เรียกว่าคืนอาจารย์ไปหมด นี่ยังไม่นับนะประเภทว่า เรียน วิชาชีพเนี่ย เรียนมา ตั้งสี่ปีนะบางคนเรียน วิศวะบางคนเรียนบัญชีบางคน เรียนสถาปัตย์ หรือบางคนเรียนหมอด้วยซ้ำ ห้าปีหกปีหรืออย่างน้อยๆสี่ปี แต่พอเรียนแล้วก็ พอเรียนจบก็ไม่ได้ไปเป็นหมอไม่ได้ไปเป็นสถาปนิกไม่ได้ไปเป็นนักบัญชี ไม่ได้ไปวิศวกรเลย ไปมีอาชีพอื่นนะ บางคนก็ขายของ บางคนก็เป็นช่างภาพบางคนก็เป็นนักลงทุน บางคนก็ไปทำธุรกิจ เพราะฉะนั้นเนี่ยความรู้ ที่ร่ำเรียนมารวมไปถึงความรู้ที่อ่านจากหนังสือเนี่ย มัน น้อยมากนะที่เอามาใช้ประโยชน์ ซึ่งต่างจากการเจริญสตินะ การเจริญสติเนี่ยไม่ว่าจะ ทำน้อยหรือทำมากเนี่ย มันเป็นประโยชน์ได้ใช้แน่ อยู่ที่ว่าจะ รู้จักใช้หรือเปล่า นอกจากนั้นเนี่ยความรู้จากการอ่านหนังสือนะ หรือแม้กระทั่งความรู้จากการ เรียนหนังสือเนี่ย จำนวนไม่น้อยนะ รู้ไปก็ ทำไม่ได้ รู้ไปก็ทำไม่ได้ ถ้าหากว่าขาดการฝึก ขาดการฝึกจิต ขาดการฝึกตน อย่างเช่นหนังสือเนี่ย ดีๆหลายเล่มเลยนะ เขาก็จะบอก ให้เรารู้ว่า ไอ้ความร่ำรวยหรือว่าการมีชื่อเสียงเนี่ย มันไม่ใช่ เป็นหลักประกันแห่งความสุขที่แท้จริง คนจำนวนมากอ่านก็รู้นะ แล้วก็เห็นด้วย แต่ว่าทำไม่ได้นะ ทั้งที่เขาบอกว่าเนี่ยการที่ใช้ชีวิตมีคุณค่า การที่รู้จักนะหาความสงบ การรู้จักพึงพอใจในชีวิต นะหรือที่ทางพุทธศาสนาเรียกว่ามีความสันโดษเนี่ย มันเป็นที่มาแห่งความสุขอย่างแท้จริง จำนวนไม่น้อยเลยนะอ่านหนังสือเนี่ยก็รู้นะเออเห็นด้วย แต่ทำไม่ได้นะ เพราะว่าใจมันก็ยังโหยหาความร่ำรวยโหยหาชื่อเสียง นะ อยากเด่นอยากดัง อยากให้คนยกย่องสรรเสริญ อยากมีสถานภาพ ทั้งทั้งที่ก็อ่านมากแล้วก็รู้มากคนที่ร่ำรวยคนที่ เป็นเศรษฐีคนที่มีสถานภาพ นะเด่นดังพวกนี้ หลายคน พอเจอวิกฤตในชีวิตก็เอาตัวไม่รอด นะ กลายเป็นโรคซึมเศร้า หรือฆ่าตัวตาย ไม่สามารถที่จะ ทำใจให้เกิดความสันโดษ กับสิ่งที่มียินดีสิ่งที่ได้ รู้นะแต่ทำไม่ได้ เพราะอะไรนะเพราะว่า มันเป็นการรู้ในระดับสมองนะแต่ใจเนี่ย มันไม่คล้อยตาม อย่างที่เขาเรียกว่าเนี่ยดีชั่วรู้หมดแต่อดใจไม่ได้ ถ้าไม่ได้ฝึกใจนะ ไอ้ความรู้ทั้งหลายทั้งปวงที่ได้จากการอ่านหนังสือหรือจากการร่ำเรียนมานี่ จำนวนมากนี่ มันทำไม่ได้โดยเฉพาะในเรื่องที่มัน ทวนกระแสกิเลส รู้เยอะรู้มากแต่ทำไม่ได้ ตราบใดที่ไม่ได้ฝึกจิตฝึกใจ เมื่อสักพันห้าร้อยกว่าปีก่อนนะมี มีนักบุญคนหนึ่งนะชื่อ ออกัสตินนะ ออกัสตินนี่เป็นนักบุญ ในศาสนาคริสต์ที่มีชื่อเสียงมาก ก็ถ้าเทียบกับพุทธศาสนาก็ระดับพระพุทธโฆษาจารย์เลย ออกัสตินเนี่ยตอนที่ยังไม่ได้บวชเนี่ยเป็นหนุ่มเนี่ย แกก็เป็นคนที่ฉลาดนะแล้วก็ปราดเปรื่องมาก อ่านหนังสือมาเยอะ แล้วเกิดศรัทธาในศาสนาคริสต์ คัมภีร์ตำราต่างๆก็อ่านมามากมาย แล้วก็รู้นะว่า หรือเชื่อว่าการมีชีวิตพรหมจรรย์เนี่ย มันเป็นสิ่งที่ประเสริฐที่สุด พรหมจรรย์ในที่นี้หมายถึงว่าชีวิต โสดนะไม่มีคู่ เป็นชีวิตที่ปลอดจาก การมีเพศสัมพันธ์ เป็นสิ่งที่ออกัสตินเนี่ย ใฝ่ฝันปรารถนามาก แต่ทำไม่ได้นะ เพราะว่า ใจเนี่ยมัน ปรารถนาความสุขทางเพศมาก นะ มีคู่หรือว่ามีเพศสัมพันธ์กับคนมากหน้าหลายตา ตามประสาคนหนุ่ม แล้วแกก็มีความทุกข์นะ มีความทุกข์มากว่าไอ้สิ่งที่ตัวเองทำเนี่ยมันสวนทางกับ ความเชื่อหรือความรู้ที่ตัวเองได้ เรียนมา ก็รู้ว่าไอ้การมี เพศพรหมจรรย์เนี่ยหรือการมีชีวิตพรหมจรรย์เนี่ยมันดีที่สุด แต่ว่า ทำไม่ได้ สวดภาวนาถึงพระเจ้านะ เป็นคำสวดที่มีชื่อมากของออกัสตินเนี่ยบอกว่า ภาวนาถึงพระเจ้าโปรด มอบชีวิตพรหมจรรย์ ให้กับข้าพเจ้า แต่ยังไม่ใช่ตอนนี้ <laughs> ยังไม่ใช่ตอนนี้ตอนนี้ขอ สนุกนะขอมีความสุขกับ เพศรสก่อน ขนาดภาวนาขอ สวดภาวนาอ้อนวอนต่อพระเจ้านะขอให้มอบชีวิตพรหมจรรย์ความบริสุทธิ์ ทางเพศให้ นะแต่ เอาไว้ก่อนไม่ใช่ตอนนี้ เพราะอะไรเพราะใจมันยังมีความสุขอยู่กับเพศรส นะหรือความสุขทางกาม อันนี้ก็เรียกว่า รู้เยอะรู้มากแล้วก็รู้ถูกด้วยนะ แต่ว่า ทำไม่ได้ เพราะว่าอะไรเพราะว่าใจมันไม่ได้ฝึก ก็กลายเป็นว่าความรู้ที่มีเนี่ย ไม่อาจจะใช้ประโยชน์ได้ หรือถึงใช้ประโยชน์ได้นะ เช่นใช้ทำมาหากินได้ หรือว่า ทำให้สามารถไปพูด ไปบรรยายที่ไหนได้ แต่ว่า ปัญหาอย่างนึงคือว่ามันแก้ทุกข์ไม่ได้ นะ อ่านหนังสือรู้มากนะเกี่ยวกับเรื่องจักรวาลนะ ว่าจักรวาลมีกำเนิดจากบิ๊กแบงนะหรือมหากัมปนาต นะ รู้ถึง ขอบเขตของจักรวาลนะตามที่หนังสือเขา ของผู้รู้เขาได้บรรยาย นะรู้เรื่องควอนตัมนะ สารพัดเลยนะ แต่ว่า แก้ทุกข์ไม่ได้ นะ เพราะว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับ ตัวเองเลยนะ แล้วความรู้ที่อ่านมาจากหนังสือเนี่ยนะ มันก็มีประโยชน์นะ อาจจะช่วยทำให้เราได้รู้ตำแหน่งแห่งหนในจักรวาล แต่ว่าข้อจำกัดคือว่ามันเอามาแก้ทุกข์ไม่ได้ เวลา ถูกต่อว่าด่าทอเวลาคู่รัก ขอเลิก นะ หรือว่าคนรักล้มหายตายจากเนี่ย ไอ้ความเรื่องกำเนิดจักรวาลนะ หรือว่าการรู้ถึงกำเนิดของมนุษยชาตินี่ มันแก้ทุกข์ของตัวเองไม่ได้เลย มันแก้ทุกข์ของตัวเองไม่ได้เลย ในขณะที่การฝึกจิตเนี่ยนะ หรือว่าการเจริญสติเนี่ย เราสามารถจะมาใช้ นะแก้ทุกข์บรรเทาความเครียด หรือว่า ทำให้ คลายจากความเศร้าโศกได้ ทำให้มีสติยั้งคิด ไม่วู่วามไม่ผุนผัน ไป